ชกสามพักสองนะครับคู่นี้เป็นคู่รองในช่วงที่สองครับ
เรามาดูสองฟอร์มหลังของทั้งคู่นะครับเพชรพงศกรนี่มีแพ้น็อกบัลลังก์เพชรเปิ้ลนครนะครับแพ้บัลลังก์เพชรเปิ้ลนครและครั้งสุดท้ายแพ้น็อก
เดินทางมาถึงคู่รองของรายการในช่วงที่สองนะครับเพชรพงศกรไฟเตอร์มวยไทย วันนี้เจอกับเสือดำสจโต้งปาจีนหรือเสือดำอเพชรขุนศึกนะครับในพิกัดน้ำหนักกันที่หนึ่งร้อยปอนด์
ขวัญใจโอกงหรานะครับในยกที่สาม ส่วนเสือดำมีแพ้โจโจ้สิทธิ์อาจารย์ต่ายชนะพันโทพีเคแสนชัย
เรามาดูสองฟอร์มหลังของทั้งคู่นะครับ
และครั้งสุดท้ายชนะกังวานน้อยพีเคแสนชัยนะครับ
เพชรพงศกรนี่มีแพ้น็อกบัลลังก์เพชรเปิ้ลนครนะครับแพ้บัลลังก์เพชรเปิ้ลนครและครั้งสุดท้ายแพ้น็อก
โอ้คู่นี้ก็ถือว่าเป็นอีกคู่หนึ่งนะครับที่ ต้องชกกันอย่างสนุกเร้าใจแน่นะครับพิกัดน้ำหนักกันที่หนึ่งร้อยปอนด์ครับ
ขวัญใจโอกงหรานะครับในยกที่สาม ส่วนเสือดำมีแพ้โจโจ้สิทธิ์อาจารย์ต่ายชนะพันโทพีเคแสนชัยและครั้งสุดท้ายชนะกังวานน้อยพีเคแสนชัยนะครับโอ้คู่นี้ก็ถือว่าเป็นอีกคู่หนึ่งนะครับที่ต้องชกกันอย่างสนุกเร้าใจแน่นะครับพิกัดน้ำหนักกันที่หนึ่งร้อยปอนด์ครับ สำหรับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีคู่นี้นะครับธงชัยทองเสวกให้คะแนนสามท่านพงษ์พัฒน์ว่องไวธีรวุฒิศรีละคร และอารันนุชกลางนะครับสำหรับคะแนนคู่ที่ผ่านมาก็เอกฉันท์นะครับสี่สิบเก้าต่อสี่สิบเจ็ดทั้งสามเสียงนะครับจากดอนชัยทาธิพงษ์พัฒน์ว่องไวและสุรเชษฐ์แก้ววงครับธงชัยทองเสวกให้คะแนนสามท่านพงษ์พัฒน์ว่องไวธีรวุฒิศรีละคร
สำหรับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีคู่นี้นะครับ
และอารันนุชกลางนะครับสำหรับคะแนนคู่ที่ผ่านมาก็เอกฉันท์นะครับสี่สิบเก้าต่อสี่สิบเจ็ดทั้งสามเสียงนะครับจากดอนชัยทาธิพงษ์พัฒน์ว่องไวและสุรเชษฐ์แก้ววงครับ
อ่ะคู่รองครับในช่วงที่สองนะครับ แข้งขวาครับ หวดหนักๆมา
คู่รองครับ
เสือดำก็พยายามเนี่ยครับเตะซ้ายขึ้นไปเหมือนกันแล้วครับจังหวะเมื่อสักครู่ครับ
ช่วงที่สองนะครับ
แข้งขวาครับ หนักหนัก
แข้งขวาอ้าวแม่ไปเตะเขาครับ
ดำก็พยายามเนี่ยครับเตะซ้ายขึ้นไปเหมือนกันแล้วครับจังหวะสักครู่
แล้วก็เสียจังหวะล้มไปซะเองแล้วครับเพชรพงศกร ซ้ายเตะเจาะมาครับเสือดำ
แข้งขวาอ้าวแม่ ไปเตะเขาครับ
แข้งขวาเตะซ้ายขึ้นไป
แล้วก็เสียจังหวะล้มไปซะเองแล้วครับเพชรพงศกร ซ้ายเตะเจาะมาครับเสือดำ
แข้งขวาเตะมาครับ
แข้งขวาเตะซ้ายขึ้นไป
เจอแข้งซ้ายครับของเสือดำโต้คืนไป แข้งขวาเตะ นี่ครับพอเตะโดนเตะปุ๊บแกจับได้แกพยายาม
ขวาเตะมาครับ เจอแข้งซ้ายครับเสือดำโต้
เกี่ยวพยายามเทครับ
อันนี้เป็นหลานของเพชรเดชเพชรเดชเดช แข้งขวาเตะ นี่ครับพอเตะโดนเตะปุ๊บแกจับได้แกพยายาม
หนึ่งนาทีโดยประมาณนะครับยกแรกครับเตะขวาไปครับเจาะล่างคืนมาครับ
เกี่ยวพยายามเทครับ
เสือดำสจโต้งปลาจีนมุมน้ำเงินครับหรือว่าอเพชรขุนศึกนะครับ ลูกศิษย์ของพี่ขุนศึกเพชรสุภาพันธ์ครับแล้วก็มีท่านสจโต้งปลาจีนนะครับให้การสนับสนุนครับ
ประมาณนะครับยกแรกครับเตะขวาไปครับเจาะล่างคืนมาครับ
ส่วนมุมแดงเพชรพงศกรนี่ก็ในสีเสื้อของนายหัวมิตรนครครับ
ดำสจโต้งปราจีนมุมน้ำเงินครับหรือว่าอเพชรขุนศึกนะครับ
อุปกรณ์มวยไฟเตอร์ เดิมๆก็ศักดิ์วิเชียรเลยครับ
ลูกศิษย์ของพี่
เป็นเครือญาติกับเพชรเดชเดชเพชรด้วยนะ
ภาพันธ์ครับ
ซ้ายเตะเจาะมาครับ
ก็มีท่านสจโต้งปราจีนนะครับให้การสนับสนุนครับ
เสือดำ เตะขวาเจาะล่างคืนครับเพชรพงศกร
แดงเพชรพงศกรนี่ก็ในสีเสื้อของนายหัวมิตรนครครับ อุปกรณ์มวยไฟเตอร์ ก็ศักดิ์วิเชียรแหละครับเป็นเครือญาติกับเพชรเดชเดชเพชรด้วย ซ้ายเตะเจาะมาครับ
ก็ดูยังไม่เร่งทั้งคู่นะครับ
ดำ เตะขวาเจาะล่างคืนครับเพชรพงศกร
มีจังหวะก็ ค่อยๆพยายามทยอยออกกันไปครับซ้ายเตะมาเอาซ้ายอีกทีหนึ่งครับ เตะขวาคืนไปครับเพชรพงศกร
ก็ดูยังไม่เร่งทั้งคู่นะครับ
หมดยกที่หนึ่งครับ
มีจังหวะก็ ค่อยๆพยายามทยอยออกกันไปครับซ้ายเตะมาเอาซ้าย
ต้องเพชรพงศกรเลยครับดูได้เปรียบด้วย
มาตามกันต่อในยกที่สองนะครับมวยคู่รองของรายการนะครับเพชรพงศกรไฟเตอร์มวยไทย
วันนี้มาเจอกับมวยซ้ายนะครับที่ถือว่าจัดจ้านกระดูกมวยก็ไม่ธรรมดาเลยครับเสือดำ
กับเสือดำสจโต้งปราจีนนะครับพิกัดน้ำหนักที่หนึ่งร้อยปอนด์
เดินเบียดเข้าหาเลยนะครับอาศัยความใหญ่แล้วครับเพชรพงศกรมีแข้งขวายาวๆ
รูปร่างได้สูงได้ลอยก็ต้องเพชรพงศกรแล้วครับดูได้เปรียบด้วย
สาดใส่เข้าไปนะครับมาดูว่าเสือดำเอง
เจอกับมวยซ้ายนะครับที่ถือว่าจัดจ้านกระดูกมวยก็ไม่ธรรมดาแล้วครับเสือดำ
เล็กกว่า ผิวจัดจ้าน มีแข้งซ้ายก็สกัดโต้คืนเหมือนกันนี่นะครับไม่ยอมง่ายๆเลยครับ
เดินเบียดเข้าหาเลยนะครับอาศัยความใหญ่นะครับเพชรพงศกรมีแข้งขวายาวๆใส่เข้าไปนะครับมาดูว่าเสือดำเอง
โอ้แข้งขวาของเพชรพงศกรนี่ออกได้หนักออกได้แรงเลยนะครับ
เล็กกว่า
ซ้ายเตะเจาะมาครับ
ผิวจัดจ้าน
เสือดำเพชรพงศกรก็เตะขวาเจาะล่างขึ้นไปเหมือนกันเลยครับขยับเข้ามา
ซ้ายก็สกัดโต้คืนเหมือนกันนี่นะครับ ไม่ยอมง่ายๆ
ยังไม่ทันได้ออกครับเจอลูกถีบไว้ก่อนครับ
แข้งขวาของเพชรพงศกรนี่ออกได้หนักออกได้แรงเลย
แข้งขวาเตะไปครับเจาะล่างขึ้นมาเอาสับศอก พยายามจะศอกขึ้นเหมือนกันนะครับเพชรพงศกรครับ
ขวาเจาะล่างเหมือนเดิมเหมือนกันนะครับขยับเข้ามา ยังไม่ทันได้ออกครับเจอลูก
เอาละครับเริ่มจะฉายความจัดจ้านให้เห็นเหมือนกันนะครับเสือดำ ไม่ใช่ง่ายๆนะครับเพชรพงศกรนี่จะเบียดปล้ำไหนก็โดดไล่แขนเอาไว้
แข้งขวาเตะไปครับเจาะล่างขึ้นมาสับศอก
มีเตะซ้ายราคาเอา ดูความใหญ่วงในพยายามจะกดแขนไล่แขน
เอาละครับเริ่มจะฉายความจัดจ้านให้เห็นเหมือนกันนะครับเสือดำ
ไม่ให้เพชรพงศกรนั้นตีได้ง่ายๆครับ
ไม่ใช่ง่ายๆนะครับเพชรพงศกรที่จะ
ค่อยๆสืบเข้ามาแล้วครับเพชรพงศกรครับ
เอาไว้ มีแต่ซ้ายราคาเอา
เสือดำก็ถีบไว้ก่อน
ดูความใหญ่วงในพยายามจะกดแขนไล่แขน
แข้งขวา
ไม่ให้เพชรพงศกรนั้นตีได้ง่ายๆครับ
เพชรพงศกร เสือดำแกยังดูใจเย็นนะครับแทงเข่าซ้ายไปครับยัดคืนมาเหมือนกันครับ
ค่อยๆสืบเข้ามาแล้วครับเพชรพงศกรครับ
ตีไม่ถนัดก็แยกมาก่อนแล้วครับ
เสือดำดูว่าจะนิ่งใช้ได้นะครับโอ้
ขวา พงศกร
เล็กกว่าก็จริงมีแข้งซ้ายคอยสกัดวงในนี่คอยไล่แขนแล้วก็แทงสู้นะครับ
เสือดำแกยังดูใจเย็นนะครับแทงเข่าซ้ายไปครับยัดคืนมาเหมือนกันครับ
ไม่ยอมเอา ก็อยู่ที่เพชรพงศกรนะครับนี่ครับหลุดหลวมนี่โดนทันทีดูวงในนี่ตั้งกำแพงเอาไว้
เพชรพงศกรแยกมาก่อนแล้วครับ
เพชรพงศกรพยายามจะใช้ความใหญ่นะครับเบียดบทเข้าไปตีไปเรื่อยเอา
เสือดำดูว่าจะนิ่งใช้ได้นะครับ เล็กกว่าก็จริงมีแข้งซ้ายคอยสกัดวงในนี่คอยไล่แขนแล้วก็แทงสู้นะครับ
ดูครับตีไม่ถนัดกรรมการธงชัยแยกก่อนนะครับมาเริ่มกันใหม่
ไม่ยอมเอาก็อยู่ที่เพชรพงศกรนะครับนี่ครับหลุดหลวมนี่โดนทันทีดูวงในตั้งกำแพงเอาไว้
ดูจังหวะการขยับเข้าหาครับของเพชรพงศกรเสือดำนี่ยืนนิ่ง ฝีมือนะครับโอ้เรียกว่าการยืนมวยนี่ถือว่าไม่ธรรมดาแล้วครับ
พงศกร ความใหญ่นะครับเบียดบทเข้าไปตีไปเรื่อยเอา ดูครับตีไม่ถนัดกรรมการธงชัยแยกก่อนนะครับมาเริ่มกันใหม่
อ่ะวงในครับเสียบเข้าไป
ดูจังหวะการขยับเข้าหา
บิดมาบิดมาอ้าว
ของเพชรพงศกรเสือดำนี่ยืน
เพชรพงศกรแกขืนไว้ครับแล้วก็แทงเข่าซ้ายยัดเข้าไปครับ
ฝีมือนะครับโอ้ การยืนมวยนี่ถือว่าไม่ธรรมดา
พยายามเดินทำเข้าหานะครับเพชรพงศกรครับ ส่วนเสือดำก็รอจังหวะแล้วเลือกออกครับแบบเน้นๆครับเตะเจาะล่าง
วงในครับเสียบเข้าไป
เจอแข้งขวาของเพชรพงศกรครับ
บิดมาบิดมาอ้าว เพชรพงศกรจะขืนไว้ครับแล้วก็แทงเข่าซ้ายยัดเข้าไป
เสือดำก็มีแข้งซ้ายนี่แหละครับถือว่าเป็นอาวุธเด็ดนะครับ
พยายามเดินทำเข้าหานะครับเพชรพงศกรครับ
ดูนะครับขยับเข้าไปโอ้โหมีศอกครับ
ดำก็รอ
แข้งขวาครับเจอซ้ายโต้คืนทันทีเลย
อาวุธมวยนี่ไม่แพ้นะครับ
แข้งขวานี่ครับลากแล้วขึ้นบนครับเจอเดินเข้ามาเสียบคืนแล้วครับ
เวลาก่อนได้มาแต่ละยกก็กระทุ้งเจ็บๆทั้งนั้นครับ
ลุยกันต่อยกที่สาม
เรียกว่าตัวใหญ่นะครับแทงเห็นนะครับอ่ะมาดูกัน
แข้งขวาครับเจอซ้ายโต้คืนทันทีเลย
ขยับเข้าไป
แข้งขวานี่ครับลากแล้วขึ้นบนครับเจอเดินเข้ามาเสียบคืนแล้วครับ
เพชรพงศกรได้ใหญ่ เสือดำก็มีซ้ายแต่ว่าเพชรพงศกรก็โอ้โหเก็บกันอาวุธได้เก่งนะครับแล้วก็ใหญ่ด้วยเบียดเข้าไปโอ้โต้คืนขวา
เรียกว่าตัวใหญ่นะครับแทงเห็นนะครับ
นี่แหละครับเอาละครับทั้งหมัดทั้งศอกเริ่มจะมาเหมือนกันแล้วครับคู่นี้
เข้าไป เพชรพงศกรได้ใหญ่
ไม่ใช่มีแต่เข่าอย่างเดียวครับ
เสือดำก็มีซ้ายเพชรพงศกรก็โอ้โห
อ่าวงในครับ พยายามเนี่ยครับ
อาวุธได้เก่งนะครับแล้วก็ใหญ่ด้วยเบียดเข้าไปโอ้
แทงเข้าไปแล้วก็เสือดำก็เด้งคืนมาครับ
นี่นะครับเอาครับทั้งหมัดทั้งศอกเริ่มจะมา
เหมือนกันแล้วครับคู่นี้ไม่ใช่มีแต่เข่าอย่างเดียวครับ ถือว่าจะเป็นงานหนักของเสือดำแล้วนะครับถ้ายังชกตั้งรับแบบนี้นะครับต้องขยันกว่านี้นะครับ
วงในครับ พยายามเนี่ยครับ เบียดเข้าไปแล้วก็เสือดำก็ลุกขึ้นมาครับ
เพราะว่ารูปร่างนั้นเสียเปรียบและเพชรพงศกรได้ใหญ่ วงในนี่ชัดนะครับเวลาจับได้นี่พอเริ่มตีได้นี่โอ้กระทุ้งมาแต่ละดอก
ถือว่าจะเป็นงานหนักของเสือ
เสือดำก็พยายามจะไล่แขนแล้วก็แทงสู้บิดเหลี่ยมนี่แหละครับโอ้งัดความเก๋าออกมาช่วยนะครับ
เสียเปรียบ
จะทำได้ต่อเนื่องหรือเปล่านะครับ เพชรพงศกรก็ไม่รีบร้อนนะครับค่อยๆขยับไป เบียดเข้าไปเสียงเชียร์นี่รอสายยาวๆมาแล้วครับ เสือดำ
นี่นะครับ
โอ้ดักแทงสวยด้วย มาดูจังหวะการจับ โอ้ เริ่มจะคล้องจะยัดได้คืนเหมือนกันครับ
เสียบเข้าไปเสียบเทียนี่รอสายยาวๆมาแล้วครับ
แข้งซ้ายเตะไว้ก่อนครับ เสือดำเพชรพงศกรเตะขวาจับได้เจ็บได้นี่ครับแม่
เสือดำ
จะเทจะเทพอเทไม่ล้มแกเตะเข้าไปเลยครับ วงในยัดเข่าครับเพชรพงศกร
ยัดได้คืนเหมือนกันครับ
ยัดแต่ละดอกก็โอ้โหได้น้ำได้เนื้อดีเหมือนกันแหละครับ
ซ้ายเตะไว้ก่อนครับ
ไม่ถึงหนึ่งนาทีแล้วนะครับยกที่สามครับ
เพชรพงศกรเตะขวาจับได้เจ็บได้นี่ครับ
วงนอกนี่จังหวะฝีมือนะครับเสือดำก็เริ่มจะทำได้ดีขึ้นแล้วครับ
จะเทจะเทพอเทไม่ล้มแกเตะเข้าไปเลยครับ
มีแข้งซ้าย
วงในยัดเข่าครับเพชรพงศกร
ซ้าย
ยัดแต่ละดอกก็โอ้โหได้น้ำได้เนื้อดีเหมือนกันเลยครับ
เพชรพงศกร ไปรับเยอะๆถ้ายุบย่นเมื่อไหร่นี่เป็นเรื่องได้นะครับมวยเข่านี่ถ้าเลี้ยวแรงไม่มีนี่ก็เรียบร้อยเอาดูนะครับมีลูกแทงแล้วก็คาไว้ด้วยเสือดำเพชรพงศกรก็เบียดเข้าไปแทงได้เนื้อเนื้อแทงได้เจ็บนะครับมาแต่ละเม็ดก็แรงๆ
ไม่ถึงหนึ่งนาทีแล้วนะครับยกที่
ยุบ
โอ้เกมการชกนี่นะครับโดนเหลี่ยมบิดลงไปอีกครับ
ก็เรียบร้อยเอาดูนะครับมีลูกแทงแล้วก็คาไว้ด้วยเสือดำ
เป็นฝ่ายเดินเข้ามาหาครับเพชรพงศกร
เนื้อแทงได้เจ็บนะครับมาแต่ละเม็ดก็แรง
อ้าวถึงตัวโดนดักเสียบมาก่อนแล้วแทงซ้ายคืนครับ เข่าต่อเข่าเข่าต่อเข่ายัดเข้าไป จังหวะยกขาปุ๊บแกมีเหลี่ยมเข้ามาช่วยนะครับผ่อนหนักเป็นเบาแล้วครับเอาเหลี่ยมเข้ามาช่วยวงในของเสือดำมาครับ
อ้าวถึงตัวโดนดักเสียบมาก่อนแล้วแทงซ้ายคืนครับ
หมดยกที่สามครับ
เข่าต่อเข่าเข่าต่อเข่ายัดเข้าไป จังหวะยกขาปุ๊บแกมีเหลี่ยมเข้ามาช่วยนะครับผ่อนหนักเป็นเบาแล้วครับเอาเหลี่ยมเข้ามาช่วยวงในของ เสือดำมาครับ
วงในนะครับ
หยิบมาหลายกำปั้นเลยนะครับสำหรับเสือดำ
พยายามจะไล่แขนสู้แต่ว่าทีต่อทีเนี่ยแหละครับเวลาแลกกันไปแล้วเนี่ย
ยกนี้จะแก้เกมอย่างไรนะครับเอา
โอ้เพชรพงศกรตัวใหญ่แล้วก็แทงเห็น
มาดูกันเพชรพงศกรเดินอย่างเดียวอยู่แล้วนะครับได้ใหญ่นะครับชนปล้ำในอย่างเดียว
นี่นะครับเอาเสือดำก็พยายามจะเร่งสู้นะครับ
เบียดเข้าไป เสือดำวงในมาดูวงในนะครับ พยายามจะไล่แขนสู้แต่ว่าทีต่อทีเนี่ยนะครับ
แข้งขวาเตะไปครับ จังหวะโอเนี่ยครับยกขึ้นมาแทงซ้ายเลยครับเสือดำ
ตัวใหญ่แล้วก็
พยายามขึ้นบนพยายามมีเหลี่ยมครับส่วนเพชรพงศกรก็เนี่ยครับ
นี่นะครับเอาเสือดำพยายามจะเร่งสู้นะครับ
พยายามกระชากมาแล้วก็เสียบเข้าไปครับ แข้งขวาเตะไปครับ จังหวะโอเนี่ยครับยกขึ้นมาแทงซ้ายเลยครับเสือดำก้าวไปแทงขวาเลยครับโอ้ยแทงซ้ายเสือดำอ้าว
พยายามขึ้นบนพยายามมีเหลี่ยมครับส่วนเพชรพงศกรก็เนี่ยครับ
แทงได้เสียงเชียร์ก็เริ่มมาแล้วครับ
พยายามกระชาก
โอ้
เพชรพงศกรขวางหน้าไว้ก่อนแทงขวาเสือดำตีซ้าย
มาแล้วก็เสียบเข้าไปครับ
สองสามเม็ดนี่ทำได้สวยนะครับเสือดำโอ้แทงได้เนื้อเนื้อเน้นๆเหมือนกันเอาอย่ายุบอย่าย่นนะครับเพชรพงศกร
ก้าวไปแทงขวาเลยครับโอ้ยแทงซ้ายเสือดำอ้าว
ยังเบียดเข้าไปเสือดำเริ่มจะได้ใจแล้วนะครับเสียงเชียร์เริ่มมาอย่าฉีดเยอะด้วยครับเบียดขยับ
แทงได้เสียงเชียร์ก็เริ่มมาแล้วครับ โอ้พงศกรขวางหน้าไว้ก่อนแทงขวาเสือดำตีซ้าย
สองสามเม็ดนี่ทำได้สวยนะครับเสือดำโอ้แทงได้เนื้อเนื้อเน้นๆเหมือนกันเอา
ตี บิดเหลี่ยมตี โอ้แต่ว่าเพชรพงศกรก็ยังแข็งแรงเลยครับยังชนอยู่ตลอด
อย่ายุบอย่าย่นนะครับเพชรพงศกร
อาศัยความใหญ่นะครับเบียดเข้าไป
ยังเบียดเข้าไปเสือดำเริ่มจะได้ใจแล้วนะครับ
อยู่ที่ว่าเสือดำต้องขยันออกอาวุธกว่านี้นะครับ
เสียงเชียร์เริ่มมาอย่าฉีดเยอะด้วยครับเบียดขยับตี
ดูจังหวะการจับ ตี
บิดเหลี่ยมตี
ตีเอา
โอ้เพชรพงศกรก็ยังแข็งแรงนะครับยังชนอยู่ตลอด
โอ้โห ทีต่อทีวงในนะมันเห็น วงนอกก็มีจังหวะออกแข้งแล้วก็ดักแทงสวยๆแล้วครับเสือดำ
อาศัยความใหญ่นะครับเบียดเข้าไป อยู่ที่ว่าเสือดำต้องขยันออกอาวุธกว่านี้นะครับ
ศอกนำเข้ามาก่อนครับ
ดูจังหวะการจับ
เสือดำดักแทงเอาเลยครับ
ตี ตีเอา โอ้โหทีต่อทีวงในนะมันเห็น
เด้งได้ไปทีสุดท้ายครับเข่าของเพชรพงศกรครับกรรมการจับแยก
วงนอกก็มีจังหวะออกแข้งแล้วก็ดักแทงสวยๆแล้วครับเสือดำ
นี่ครับ
ศอกนำเข้ามาก่อนครับ
แต่ชิงเสียบก่อนเลยเสือดำ
เสือดำดักแทงเอาเลยครับ
เสียบเข้าไป เพชรพงศกรก็เสียบคืนเสือดำเสียบขวาเพชรพงศกรว่ายังไง
เด้งได้ไปทีสุดท้ายครับ
ขึ้นคอไว้เด้งขวาไปครับ
เพชรพงศกรครับกรรมการจับแยก
โอ้โหเราใจจริงๆแล้วครับมวยคู่นี้
นี่ครับ
เพชรพงศกรก็
แกชิงเสียบก่อนเลยเสือดำ
พยายามนะครับ
เสียบเข้าไป
อาศัยความใหญ่นะครับโอ้เสือดำเองเวลาแทงก็แทงได้สวยๆนะครับแต่มันไม่ต่อเนื่องเอา
เพชรพงศกรก็เสียบคืนเสือดำเสียบขวาเพชรพงศกรก็ยังไง ขึ้นคอไว้เด้งขวาไปครับ
เสียงเชียร์เริ่มมามีลูกขวางช่วยตี
โอ้โหเราใจจริงๆแล้วครับมวยคู่นี้
โอ้โห เบียดเข้าไว้นะครับแลกกันใครดีใครอยู่นะครับวงในต่างฝ่ายต่างโดนนะครับ
เพชรพงศกรก็ พยายามนะครับ อาศัยความใหญ่นะครับโอ้เสือดำเองก็เวลาแทงก็แทงได้สวยๆนะครับแต่มันไม่ต่อเนื่องเอาเสียงเชียร์เริ่มมามีลูกขวางช่วย
ยังสนุกนะครับเสียงเชียร์ก็ยังรออยู่นะครับเสือดำ นี่นะครับโอ้โห จังหวะแทงนี่สวยสวยสวยนะครับสองเม็ดสามเม็ดติด
ตี โอ้โห เบียดเข้าไป
เสียงเชียร์นี่ก็หึมเลยนะครับ
แลกกันใครดีใครอยู่นะครับวงในต่างฝ่ายต่างโดนนะครับ
แต่ว่าเพชรพงศกรล็อกเอาไว้ โอ้โหเวลายังเหลือนะครับในปลายยกที่สี่ครับ
สนุกนะครับเสียงเชียร์ก็ยังรออยู่เสือดำ
แม่พอมีลูกดักแทงสวยๆก้าวเข้ามาแทงสวยๆนี่
ตีนะครับโอ้โห นี่
นี่ครับซ้ายมาอีกแล้วครับจังหวะเสียบของเสือดำครับ
เยอะ เสียงเชียร์นี่ก็หึ่มเลยนะครับ
ทำเอาเสียงเชียร์นี่ก็ฮือฮาขึ้นมาแล้วครับผู้โดยสารของมุมน้ำเงิน
เพชรพงศกรล็อกเอาไว้ โอ้โห
เพชรพงศกรเด้งไปครับเสือดำก็พยายามเหน็บ
เหลือนะครับ ที่สี่
แหมพอมีลูกดักแทงสวยๆก้าวมาแทงสวยๆนี่นี่ครับซ้ายมาอีกแล้วครับจังหวะเสียบของเสือดำครับ
คืนมา หมดยกที่สี่ครับ
ยกหรือเปล่าเบียดเข้าไป
มาดูว่าจะพลิกสถานการณ์ได้หรือเปล่านะครับเสือดำ
ดูจังหวะกัดขวางแทงแทงโอ้โห
เป็นอีกแล้วโอ้
นี่นะครับ มาแต่ละเม็ดของเสือดำ
ในช่วงปลายยกที่สี่ก็โดนของ
แรงๆทั้งนั้นเสียงเชียร์นี่ก็หึมเลยครับเพชรพงศกรก็ไม่ยอมนะครับพยายามจะโต้คืน
เยอะเหมือนกัน เริ่มแล้วไม่ นะครับพยายามจะโต้คืนเอาเดิน
เอาละครับ วุ่นวายอีกแล้วนะครับคู่นี้
ก็บนพยายามเบียดเข้าไปดูจังหวะ
โอ้ยเอาครับ
ขวางแทง แทงโอ้โห
ปั่นป่วนแล้วครับ
นี่นะครับมาแต่ละเม็ดของเสือดำแรงแรงทั้งนั้นเสียงเชียร์นี่ก็หึ่มเลย
แบบนี้ครับ เสียบซ้ายแล้วเสือดำเสือดำยัดเข้าไป
เพชรพงศกรก็ไม่ยอมนะครับพยายามจะโต้คืน
อ่าพยายามบิดมา ตีขวาไปครับ
เอาละครับวุ่นวายอีกแล้วนะครับคู่นี้
เพชรพงศกรพยายามเสียบคืนเสือดำเด้งไป
เอาครับปั่นป่วน
แบบนี้ครับ
โอ้โห
เสียบซ้าย
เกมนี้บีบหัวใจเลยนะครับ เพชรพงศกรเองเดินมาสี่ยกนะครับยกนี้มาถอยตั้งรับนะครับจะเปิดโอกาสให้เสือดำนี่โอ้โหโอ้มาอีกแล้วนะแต่ละเม็ดนะครับหนักๆแรงๆทั้งนั้นเอาแล้วครับวุ่นวายแล้วนะครับบรรยากาศในเวทีเสียงเชียร์นี่ก็หึมไปหมดแล้วนะครับยาฉีดนั้นนับแสนบาทเลยครับ
ไม่ได้วุ่นวายอย่างเดียวครับตอนนี้ชักจะปั่นป่วนด้วยครับโอ้โห
เอาแล้วครับมาดูกันนะครับเบียดขยับเข้าไปซ้ายเพชรพงศกรดูว่าจะมั่นอกมั่นใจนะครับ
แล้วนะครับบรรยากาศในเวที
ไม่ทำนะครับ จะเปิดโอกาสให้เสือดำโอ้ยกระทุ้งดูครับ
ไปหมดแล้ว บาทเลย
เบียดเข้าไปเอาจะหมดหรือเปล่านะครับเพชรพงศกรนี่โอ้ยเอาแล้วเอาแล้วครับสนุกแล้วครับได้ใจแล้วครับเสือดำ
มั่นอกมั่นใจ
โอ้ยแล้วก็นี่ครับเสียบซ้ายไปอีกดอกหนึ่งครับเสือดำ มาไอที่ว่าแน่อาจจะไม่แน่ซะแล้วครับแบบนี้ครับ ขยับเข้าไปเสือดำต่อยซ้ายเสียบซ้าย
ใจแล้วครับเสือดำ
เสียบเข่าซ้ายครับเพชรพงศกรยัดเข่าซ้ายคืนมา แม่พยายามลากมาครับ แล้วก็เข่าขวาดอกสุดท้ายครับเสือดำ
โอ้ โหสู้กันสนุกเร้าใจเลยนะครับคู่นี้เบียดขยับเข้าไปแทงเข้าไป เบียด โอ้ยเอาแล้วครับปั่นป่วนแล้วนะครับสถานการณ์ดูว่าจะมั่นอกมั่นใจด้วยนะครับทางทีมงานของฝ่ายน้ำเงินเสือดำ บอกว่าพอแล้วนะครับมาดูกันนะครับฝ่ายแดงก็มั่นใจด้วยไม่เดินโอ้ยเวลายังเหลืออีก ครึ่งนาทีเศษๆนะครับ
นะครับสถานการณ์ดูว่าจะมั่นอกมั่นใจด้วยนะครับทางทีมงานของฝ่ายน้ำเงินเสือดำ
ต่างฝ่ายต่างมั่นใจไปแล้วยกสุดท้ายนี่โอ้โชว์สวยเลยครับเสือดำ
ดูกันนะครับฝ่ายแดงก็มั่นใจด้วยไม่เดิน
แล้วดูครับ ต่างคนต่างมั่นใจครับ
ครึ่งนาทีเศษๆนะครับ
ต้นของนายปลายฉันขอได้หรือเปล่าครับ
ใจไปแล้ว
เออ
โชว์สวยเลยครับ
ไปออกอีหลอบนั้นนะครับ อืมแล้วดูครับก็ต่างคนก็ต่างไม่กล้าเข้ากันแล้วละครับแล้วก็พอใจผลงานของตัวเองครับกลัวว่าเดี๋ยวเข้าไปแหมมันจะหลุดมันจะหลวมมันจะเสียหายอะครับ
เพชรพงศกรก็มั่นใจนะครับ ทีมงานก็มั่นใจฝ่ายน้ำเงินก็มั่นใจนะครับเอาเดี๋ยวก็รู้นะครับใครจะคิดผิดคิดถูกนะครับ โค้งสุดท้ายจริงๆแล้วนะครับ
เข้าไปแหมมันจะหลุดมันจะหลวมมันจะเสีย
ครบห้ายกไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูการตัดสินอย่างเป็นทางการครับ
ทีมงานก็มั่นใจฝ่ายน้ำเงินก็มั่นใจนะครับเอา
เดี๋ยวก็รู้นะครับใครจะคิดผิดคิดถูกนะครับ
โค้งสุดท้ายจริงๆแล้ว
กรรมการธงชัยทองเสวกนะครับเดินเก็บใบคะแนนแรกนะครับ
ดูการตัดสินอย่างเป็นทางการครับ
ใบคะแนนที่สองนะครับใบคะแนนสุดท้าย แล้วก็หันไปที่ เสือดำสจโต้งปาจีนนะครับโอ้โห พลิกแซงได้อย่างสนุกเร้าใจเลย